เชิญครับ แนะนำตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ เรียนท่านประธานค่ะดิฉันธารัตน์ปัญญาในฐานะ กรรมาธิการค่ะดิฉันได้สงวนความเห็นในมาตราสี่ที่มีการแก้ไขมาตราสามศูนย์ห้าอนุมาตราสองค่ะที่กำหนดเหตุยกเว้นความผิดของผู้ที่ต้องการยุติการตั้งครรภ์เนื่องจากทารกที่คลอดออกมาจะมีความผิดปกติถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรง ดิฉันสงวนให้แก้ไขเพิ่มเติมโดยการตัดถ้อยคำว่ามีเหตุผลทางการแพทย์อันควรเชื่อได้ว่าเพราะดิฉันมองเห็นว่าการบัญญัติถ้อยคำดังกล่าวจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขการพิสูจน์ให้กับศาลที่จะต้องพิสูจน์ว่าหนึ่งเป็นเหตุผลทางการแพทย์หรือไม่และสองเป็นเหตุผลอันควรเชื่อได้หรือไม่และอีกทั้งดิฉันมองว่าการที่เพิ่มเงื่อนไขดังกล่าวจะเป็นการเพิ่มความกังวลให้กับแพทย์ผู้ที่กระทำการยุติการตั้งครรภ์ให้กับผู้หญิงจึงเสนอให้ตัดออกและกลับไปใช้ถ้อยคำว่ามีความเสี่ยงอย่างมากหากทารกที่คลอดออกมาจะมีความผิดปกติถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรง ใช้ถ้อยคำนี้ก็เพียงพอแล้วครอบคลุมแล้วค่ะขอบคุณค่ะ